สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็สิพามาเบิ่งวิธีการตัดอ้อย ตัดแล้วแต่ว่าทางอื่นเขาเจ้าจ้างคือจั่งทางนี้บ่ครับ ทางอำเภอวังสามหมอเขาเจ้าสิจ้างกองหนึ่งก็สิมีอยู่ห้ามัดนะครับ มัดหนึ่งก็สิมี 15 ลำ สำหรับอ้อยสดนะครับ เป็นอ้อยสด แต่ว่าคันเป็นอ้อยไฟไหม้ก็ 100 ลำ 100 ลำ 7 บาทนะครับ บางเจ้าก็จ้าง 6 ส่วนน้อยนะครับที่จ้าง 7 เนาะ ตามความใจดีของเฒ่าแก่แต่ละเฒ่าแก่นะครับ เว้าแล้วก็ไปเบิ่งกันเลยครับ ก็สำหรับอ้อยสดของเฮากะ กองหนึ่งก็สิประมาณนี้นะครับ เพราะว่าบางเจ้าเขาเจ้าก็ให้มัดนะครับ แต่ว่าบางเจ้าก็สิบ่ให้มัดนะครับ ก็สิเอาตอกวางไว้สี่ตอกนะครับ สี่ตอกสิเป็นห้ามัด เพราะว่ามัดแรกบ่ได้วางนะครับ เป็นสี่ตอก นี่ก็สิเป็นมัดหนึ่ง มัดหนึ่งก็สิมีประมาณ 15 ลำนะครับ ก็สิ เฒ่าแก่เพิ่นก็จ้างจั่งซี้นะครับ เป็นอ้อยตุลาครับ เป็นอ้อยตอก็สิประมาณ 16 17 ลำครับ แล้วแต่ความใหญ่ของอ้อยนะครับ คันอ้อยน้อยก็สิใส่หลายลำนะครับ คันอ้อยใหญ่ก็ใส่น้อยลำลงครับ แล้วก็ใส่ดุลยพินิจของผู้ตัดก็ต้องใส่ดุลยพินิจพร้อมนะครับ บ่แม่นว่าสิหวังผลเอาแต่สิเอาเปรียบเฒ่าแก่บ่ได้นะครับ เพราะว่าเฒ่าแก่ไปรอด ลูกน้องก็ไปรอดคือกันครับ คันลูกน้องไปบ่รอด เฒ่าแก่ก็ไปบ่รอดครับ บ่หาคนงานบ่ได้ครับ นะครับ ต้องนำความสะดวกสบายให้แก่คนงานคือกันครับ ถ้าเกิดว่าคนงานเขาสะดวกสบาย ตัดอ้อยได้ไว ค่าแรงก็ได้หลายนะครับ อันนี้มันบ่มีอิหยังสิตบแตกได้ เพราะว่ามันบ่แม่นงานรายวันนะครับ เป็นงานที่เฮาเฮ็ด เฮ็ดหลายก็ได้หลายนะครับ ตามกำลังของเจ้าของนั่นแหละ กะว่ามันคุ้มรายวันนะครับ ก็สิประมาณนี้นะครับ บ่แตกต่างกันดอกนะครับ ผู้ละคนมาตัดอ้อยก็สิตกอยู่ประมาณ 300 กว่าบาท ผู้เก่งคักก็ 400 ครับ 400 500 ก็แล้วแต่ผู้อึดผู้ทนนะครับ แล้วแต่ความอึดของคน คนของแต่ละคนบ่คือกันนะครับ บางคนก็เมื่อย นอนแอแล ตกยามมื้อแลงมาเนาะ ตัดอ้อย เอา ก็ฝากท่านผู้ชมไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมช่องของหนุ่มสายชนนะครับ ขอบคุณหลาย สวัสดีครับ